ร้ายตั้งแต่ยังเล็ก เป็นข้าที่คิดไม่รอบคอบ ข้าสงสัยหมิงอี้หลายครา สุดท้ายก็เป็นข้าที่ต้องผิดต่อนาง
วันนี้ผมจะมาแจก เอฟ เอส ยี่สิบ ตัวใหม่กันนะครับ
ฝ่าบาท
<coughs> ทุกคนนะครับ ที่น้องคนนะครับทุกคน <coughs> มาครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมครับ แจกครับแจก เป็นสิบล้อพ่วงครับ ดำสีขาวน้ำเงินนะครับ ตัวเกมสีขาวพ่วงก็ดำขาวน้ำเงินนะครับ น้ำเงินนะครับ ฝาครอบล้อก็เป็นฝาครอบล้อตัวเดิมครับ กับผูกล้อนะครับ <coughs> ใช่สิ เป็นฝาครอบล้อด้วยนะครับ คน บ่าเอ้ยเบ็ด โอเคสายเข้าแล้ว มีเสียงรบเกินกวนนิดหนึ่งนะครับทุกคน มาเลย อืมเอ้ย อุ๊ย เพลงติดลิขสิทธิ์หน่อยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ
ฝ่าเฟิง
เพลงอย่างตลกเลยทุกคน ใครฟังก็ต้อง ตลกแน่นอนครับ
ฝ่าบาทมีพระราชาปิดล้อม
ว้าวว้าวว้าว ว้าว
และมีจู่โจมใน
ว้าว ดืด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 
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ ป้องกันแน่นหนา เป็นกระดูกชิ้นหนึ่งโดย
เข้าก่อนมันเด้งนะครับทุกคนเข้าก่อนคลิปก่อนไม่เด้งนะว่าคลิป
แต่ใครต่างก็ต่างว่า ท่านยัง
นี้เด้งขออภัยด้วยนะครับทุกคน
วางใจเถิด ข้าย่อมมีแผนรับมือ
ผมก็เลยบอกไว้หน้าคลิปนะครับ
ฝ่าบาทมีพระบัญชาเชิญเยี่ยนชินอ๋องรับพระบัญชา
ว่าเป็นรถสิบล้อ ยังไงนะครับ มีรถตักด้วยนะครับ พร้อมรถตักนะครับ พร้อมรถตักเนี่ยครับ
กระหม่อมรับบัญชา
รอบนี้คือผมงงว่าทำไมรอบนี้อัดได้